สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปที่อยากจะแนะนำโต๊ะเลื่อยวงเดือนแบบ 2 in 1 อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นเลื่อยได้แล้วก็เป็นเราเตอร์หรือว่า trimmer ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมีรีวิวให้ดูนะครับคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับ Jemar ตัวนี้นะครับเพราะว่า Jemar นี่ผมออกมาหลายรุ่นมากๆรุ่นนี้คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งลองเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับสำหรับกล่องก็มาแบบโอเคนะครับสภาพดีอยู่นะครับน้ำหนักนิดหนักนิดนึงครับ48กิโลเปิดออกมาเนี่ยเขาก็จะมีโฟมแพ็คมาให้แบบนี้เลยค่อนข้างแน่นหนานะครับตัวนี้ครับสำหรับ manual ก็จะมีฐานสำหรับแบตเตอรี่เดี๋ยวไปดูกันครับว่าอันนี้ใช้กับเลเซอร์นะครับอันนี้ก็มี manual นะครับ manual มีการประกอบนะครับ ตัวนี้ก็ประกอบอาจจะรายละเอียดเยอะนิดนึงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกมาเลยเพราะว่าท่านที่ซื้อไปแล้วเนี่ยถามมาแล้วนะครับว่าประกอบยังไงเดี๋ยวยังแยกเพราะอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นรั้วนะครับเนี่ยฮะรั้วเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับมีสเกลบอกเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะครับ นี่เป็นรั้วอันนี้ก็เป็นเนี่ยครับอุปกรณ์ของเขานะครับ เปิดออกมานะครับข้างในนี้ก็จะเห็นพื้นหน้าโต๊ะเลยนะครับพื้นหน้าโต๊ะอันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมแล้วก็ face หน้ามาอย่างนี้ ตัวงานดีมากนะครับตัวนี้ยอมรับเลยนะครับอันนี้พื้นมีคอมเมนต์จากตัวที่แล้วว่าบางทีพื้นไม่ค่อยได้ระดับก็มีเหมือนกันแต่ตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็มีตัวสำหรับเราเตอร์หรือว่า trimmer ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันอีกทีหนึ่ง ครับเดี๋ยวผมลองยกดูนะครับเอาละครับ เนี่ยครับ ด้านข้างนี้ก็เป็นชุดเนี่ยครับรั้วหรือว่าชุดต่อของเขาเนี่ยแหละครับด้านข้าง extension ต่างๆนะครับตัวนี้เป็นตัวกาดสำหรับครอบเราเตอร์ trimmer นะครับ miter gauge อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ ตัวล็อกสำหรับรั้วซอยนะครับอันนี้มี push stick แถมมาให้ด้วยนะครับแล้วพวกนี้เป็นอุปกรณ์ขาตรงนี้เป็นเพจสำหรับ trimmer หรือเราเตอร์นะครับ ตรงนี้เขาก็ให้สวิตช์มาด้วยอันนี้เป็นสวิตช์สำหรับเราเตอร์ดีมากเลยเพราะว่าเขาแยกกันนะครับสวิตช์2ตัวเลยเนี่ยฮะ2สวิตช์ให้เป็นปลั๊กกลมนะครับ ซึ่งจริงๆตัวเลื่อยเขาก็มีสวิตช์มาให้ด้วยอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้นี้เป็นสวิตช์แยกเป็นเราเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นล้อนะครับเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นพวกพวงมาลัยหมุนเอียงซ้ายเอียงขวาเอาใบขึ้นลงนะครับ ตรงนี้เป็นตัว kickback ตัวกันไม้ตีกลับพร้อมมีตัวเลเซอร์นะครับ ส่วน ฐานก็ที่แถมมาในเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ก็เป็นประแจสำหรับเปลี่ยนใบนะครับ นี่ก็เป็นน็อตที่ให้มาเยอะมากพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็หนักพอสมควรตรงนี้ก็เป็นชุดถาดตัดหรือว่า cross cut ของเขาเนี่ยครับเขาทำมาเป็นชุดเลย เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันอีกทีเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ ก็ค่อนข้างดีนะครับดูแล้วมาตรฐานดีตรงนี้ใช้ได้นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นกล่องขานะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้แกะออกมาให้ดูแล้วกันนะครับ ครับผมก็ขอข้ามขั้นตอนการประกอบไปเลยนะครับ ก็มาเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยถ้าประกอบนะครับ ก็ประกอบพวกกลุ่มขานี่ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ เฟรมขาเนี่ยนะเขาก็จะมีน็อตให้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เป็นขาขึ้นมานะครับ แล้วก็ body ตั้งขึ้นมานะครับ body นี้คือมาเป็นตัวเปล่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยึด body ก็คือยึดน็อตกับฝากกับตัวพนังของขาตัวนี้นะครับ อีก รอบด้านเลยนะครับ เสร็จแล้วตัวขาก็ประกอบตัวล้อเนี่ยนะครับเขาก็มีตัวล้อ2ล้อแล้วก็มีแกนยันให้นะครับขอขานี่ก็จะลอยขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวเวลาเราเลื่อนเดี๋ยวก็แค่ยกแล้วล้อแตะพื้นก็เลื่อนได้เลยนะครับ ต่อมาเมื่อกี้เป็นรั้วตัดเข้ามาเป็นแผงแล้วก็ง่ายๆครับยึดเข้ากับด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เขาเป็นตัวตาบเกลียวมาให้นะครับ งานค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้เลยตัวนี้นะครับเนี่ยฮะยึด2ฝั่ง ส่วนด้านล่างก็เป็นตัวค้ำยันนะครับ ส่วนการปรับถ้าเกิดว่าแนวระนาบไม่ได้ตัวนี้เขาสไลด์ได้นะครับ สไลด์ให้สูงต่ำได้นะครับ ใช้น็อตตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวรั้วตัดเข้าไปนะครับ ตัวอันนี้เป็น miter gauge นะครับ เราใส่เข้าไปมีรางอย่างนี้ให้นี่มีรั้วเลื่อนได้ใส่รางนะครับ อันนี้ก็เป็นรั้วตัดนะครับ ล็อกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็สไลด์ได้นะครับ ค่อนข้าง smooth นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเมื่อกี้ที่เราเห็นตอนเราแกะกล่องก็จะมีอลูมิเนียมโปรไฟล์2เส้นใช่ไหมครับ หน้าหลัง ด้านหลังก็คือด้านหน้า อันนี้ก็เป็นด้านที่มีสเกลนะครับ เราก็ยึดเข้าไปนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเรายึดเข้าไป 1 2 3 3 จุดนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นตัว extension เลื่อน สามารถเลื่อนได้นะครับเนี่ยฮะ เลื่อนไปรับไม้ได้นะครับ ตัวนี้เราสอดเข้าไปในรางนะครับ ตัวนี้อลูมิเนียมโปรไฟล์เขาจะมีร่องแบบนี้ให้นะครับเนี่ยฮะ อันนี้ก็แนะนำไปเลยก็ได้นะครับสำหรับการประกอบเบื้องต้นนะครับ ส่วนล้อซอยเราก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ2ตัวอย่างนี้นะครับ เข้ามาเสร็จแล้วเราก็ใส่น็อตหลวมๆอย่างนี้นะครับ ตัว รั้วซอยตรงนี้เขาก็จะมี ตัวร่องนะครับสำหรับให้น็อตลงไปเห็นไหมครับ2จุดนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนเราก็ล็อกไปก่อนก็ได้ครับ ล็อกเบาๆตึงๆมือนะครับ เนี่ยแหละครับพอนี้ก็เอามาลงล็อกกับตัว ล้วงเขาได้เลยอย่างนี้ครับ เนี่ยนะครับก็จะแน่นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีตัวสเกลแล้วก็มีตัว อันนี้เขาเรียกว่าสเกลเป็นแว่นขยายช่วยนะครับก็ช่วยทำให้เรามองง่ายขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ครับสำหรับชุดนี้เป็นชุดหัวดูดฝุ่นเราใส่ลงไปเนี่ยเราก็ใส่ตัวอันนี้เป็นกาดนะครับแล้วก็เนี่ยฮะง่ายๆนะครับ ก็ล็อกลงไปได้นะครับ สำหรับชุดหัวกะโหลกเนี่ยเราเลื่อนเข้ามานะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เลื่อนเข้าไปสมมติดอกอยู่ข้างในนะครับเราก็เลื่อนเข้าไปอมอย่างนี้อย่างนี้ง่ายดีไหมครับเดี๋ยวเราทำรีวิวกันดูอีกทีนะครับ สำหรับสวิตช์ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาให้มา2จุดนะครับอันนี้ก็คือ trimmer เราเตอร์ที่เป็นดอกสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ หรือว่าตรงนี้จะใช้เลื่อยหมายถึงว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยเราก็เขามีปลั๊กกลมมาให้อยู่แล้วเราก็เสียบที่ด้านหลังเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับตรงนี้เป็นปลั๊กของเลื่อยเราก็เสียบเลื่อยเข้าไปนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับมันเป็นปลั๊กกลมแบบนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งตรงนี้เป็นสำหรับ trimmer หรือเราเตอร์เราก็เสียบเข้าไปแล้วเราก็ใช้สวิตช์ร่วมกันได้นะครับ ทีนี้เขาจะมีสวิตช์ให้เราเลือกว่าเราจะใช้เลื่อยวงเดือนนะครับแล้วก็กดไปที่1หรือจะใช้ trimmer หรือว่าเราเตอร์แล้วก็พลิกไปที่2เป็นการสวิตช์ไฟจ่ายนะครับว่าจะจ่ายจากตัวไหนนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามเราก็ใช้อย่างสวิตช์เลื่อยเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟแต่ถึงยังไงเรามาใช้ตัวข้างหน้านี้อยู่ดีเนี่ยตัวนี้นะครับเราก็เปิดปิดตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันอีกทีนะครับ ครับทีนี้เราก็มาใส่ตัว กันไม้ตีกลับหรือว่าตัว kickback เนี่ยนะครับแต่ว่าเราต้องถอดเพจแดงนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยครับถอดออกถอดน็อต4ตัวนะครับถอดเพจ ออกนะครับแล้วเราก็ใส่เนี่ยนะครับเสียบเข้าไปในนี้นะครับแล้วเราก็ล็อกให้แน่นด้วยประแจ L นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดน็อตออกมานะครับที่จะใส่ฐานนะครับเสร็จแล้วเราก็แกะตรงนี้จะเป็นสลักนะครับ ดันเข้าไปนิดนึงนะครับ นะครับเพราะตรงนี้เป็นสลักล็อกนะครับ เอาละครับพอดันออกมานะครับ ครับเมื่อกี้ฐานที่เขาแถมมาให้เราก็ใช้2อันนะครับ เราใช้ด้าน เรียบนะครับด้านแบนตรงนี้ อยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราใส่ตัวด้านหน้าเข้าไปก่อนนะครับนี่นะครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ก้อนที่2ดันเข้าไปอย่างนี้ครับ นะครับเอาด้านแบนออกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปิดเนี่ยนะครับนี่คือเลเซอร์นะครับเปิดนะครับครับทีนี้เราก็ประกอบเข้าไปเราลองเปิดดูนะครับตรงนี้สามารถปรับได้นะครับตรงนี้ฮะแล้วมันจะมีสล็อต ให้ก็คือให้ตรงกับตำแหน่งใบเลื่อยของเรานะครับจะเอากลางใบก็ได้หรือจะเอาริมซ้ายริมขวาก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ สำหรับตำแหน่งเลเซอร์ที่ผมดูเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่เพราะว่าสาเหตุเพราะว่าบางทีตรงเนี้ยมันมีโอกาสบิดได้เพราะบิดเนี่ยฮะเห็นไหมฮะตำแหน่งมันก็จะเพี้ยนไปนะครับเนี่ยนิดเดียวเองก็เพี้ยนซึ่งผมดูแล้วน่าจะเอาแค่เป็นไกด์ได้หรือถ้าท่านจะซีเรียสจริงๆท่านก็อาจจะต้องหนุนพวกตามนี้นิดนึงนี่ฮะหนุนแล้วก็ปรับแต่งใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ นี่ก็อ้าได้นิดนึงนะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปเลยนะครับ สำหรับเลเซอร์ก็เป็นไกด์ดีกว่านะครับเป็นคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ถึงกับเป๊ะ ครับเดี๋ยวลองใช้งานกันดูนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในเอ๊ะฮะอย่างเงี้ยก็ดีสำหรับท่านที่มีพื้นที่น้อยก็เลื่อนมาใช้งานด้านนอกได้นะครับอย่างเงี้ยฮะ ครับก่อนที่จะเปิดเครื่องฟังเสียงหรือว่าจะลองเครื่องกันเนี่ยอันนี้จะเป็นสเปคกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัว 1,500 วัตต์นะครับใบ 10 นิ้วรุ่น 10 นิ้วตัดสูงสุดก็ได้ประมาณ 80 มิลหรือ 8 เซนตัดที่ 45 องศาได้ 55 มิลหรือว่าประมาณ 2 นิ้วโดยประมาณนะครับก็มี serial number ด้วยนะครับผมรับประกันให้ 6 เดือนนะครับตัวนี้ก็ made in China นะครับก็เป็นของจีนนะครับ Jemar แต่ว่างานตัวนี้เดี๋ยวเราดูกันนะครับครับตัวนี้ก็เป็นจุดสำหรับหมุนปรับใบขึ้นลงนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยใบลงขึ้นลงเนี่ยนะครับ ส่วนถ้าเราจะเอียงใบนะครับเราคลายล็อกตรงนี้เขามีล็อกด้วยนะครับตรงนี้คลายล็อกแล้วก็หมุนด้านข้างนะครับ อย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้เขาก็จะ หมุนมาให้เห็นไหมครับตัวนี้ก็มีสเกลนะครับ ถ้าเราได้ตำแหน่งแล้วเราล็อกช่วยนะครับก็จะได้เสถียรและมั่นคงขึ้นตรงนี้ครับตัวล็อก ไม่ให้องศานั้นเปลี่ยนไปนะครับก็จะแน่นนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับเปิดปิดนะครับแล้วตัวนี้มี circuit breaker กรณีที่ overload เขาจะตัดนะครับตรงนี้ body เป็นโลหะนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับตัวนี้ก็โอเคใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านบน top กันบ้าง top นี่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เขา face หน้ามาตัวนี้ก็ทำเป็นร่องเนี่ยเพื่อลดพื้นที่ให้มีพื้นที่สัมผัสเนี่ย น้อยลงนะครับผมลองตั้งให้นะครับตรงนี้ก็ดูความเรียบ ตัวนี้ความเรียบก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวปรับได้นะครับตรงนี้ปรับสูงต่ำได้นะครับเพราะเรามีตัวนี้อยู่แล้วอย่างที่บอกนะครับปรับด้านล่างนะครับถ้าจะสูงต่ำสำหรับรั้วตัดนะครับแต่ด้านหน้า face มาก็พอใช้ได้นะครับท่านก็ไม่ต้องไปกังวลมันมากนะครับพวกหน้าโต๊ะเนี่ยส่วนใหญ่เห็นหลายคนกังวลกันมากนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูรั้วตัดหรือว่า cross cut กันบ้างตรงนี้เขาทำเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์มานะครับก็ทำเหมือนรางลิ้นชักเราเนี่ยนะครับดีก็ดูแล้วมาตรฐานดีนะครับก็ไม่ค่อยให้ตัวก๊อกแก๊กเท่าไหร่นะครับอันนี้ให้ตัวน้อยมากนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เลื่อนออกมาเนี่ยตรงนี้เขาอาจจะเป็นตัวที่เรียกว่า ไม่ได้ถึงกับ เราต้องอาจจะดึงกลับนิดนึงนะครับถ้าท่านต้องการให้เก็บแต่ในระหว่างใช้งานท่านก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันอาจจะมีตัวนี้ยื่นออกมาเพราะตัวนี้เป็นเหมือน ตัวชุดเชื่อมต่อระหว่างถาดบนกับถาดล่างนะครับตัวนี้ตัวอลูมิเนียม โปรไฟล์นะครับแต่ว่าถามว่าลื่นไหมใช้ได้ครับลื่นแล้วก็นิ่งใช้ได้อยู่ในเกณฑ์รับได้นะครับ ทีนี้เรามาดู miter gauge เราใส่เข้าไปนะครับก็จะมีจุดหมุนให้หมุนนี้นะครับ เราก็ใส่ตัวนี้เขาก็มีตัว สล็อตไว้ให้อยู่แล้วเป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ล็อกได้เลยนะครับ ครับสมมุติอันนี้เป็นไม้ที่เราอยากจะตัดตรงนี้60 เซนนะครับ2ฟุตโดยประมาณเดี๋ยวผมจะลองตัดดูเลยนะครับ ใบลงสักหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าเราเตอร์ยังไม่ใช้ถอดออกก่อนได้นะครับ ครับอันนี้ก็จะวิ่งมันก็มีเลเซอร์นำช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับเนี่ยฮะก็ตัดไปนี่ เนี่ยครับก็ขาด ทีนี้ถ้าปกติเราก็เอาไว้ด้านหน้าก็ได้ถ้าอยากจะให้ดูแล้วถ้าด้านหน้ามันก็ดูปลอดภัยขึ้นนะครับอย่างเงี้ย ด้านหน้านะครับแต่ว่าระยะอาจจะเสียไปหน่อยแต่ถ้าท่านตัดไม้ไม่ถึง60เซนก็ไม่ต้องไปกังวลมันนะครับ40เซนเนี่ยสบายๆนะครับตรงนี้รองรับ เนี่ยนะครับเลื่อนเข้ามาให้มันใกล้นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรับองศาเนี่ยเราดูที่90แต่ถ้าเราคิดว่าเราดู90แล้วบางทีองศาตรงนี้มันเพี้ยนได้นะครับเราก็ใช้จับฉากเอาก็ได้ เราก็เอาฉากจับกับร่องก็ได้ครับเนี่ยฮะร่อง เสร็จแล้วเราก็ปรับตรงนี้ฮะเห็นไหมตรงนี้ก็ปรับเอาได้นะครับ ทีนี้ผมลองตัดไม้อัดดูบ้างอันนี้ตัดที่40เซนนะครับสบายๆลองดูนะครับ ครับ นี่ก็ใบของเขาให้มาพอได้นะครับพอได้เลยใช้ได้ถ้าท่านจะเปลี่ยนก็ทำได้นะครับ เนี่ยครับตัดมาก็ใช้ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะปรับมุม45กันดูนะครับตัด45ครับหรือว่าเราจะใช้รั้วซอยนะครับตัวนี้เขาก็มีสเกลบอกนะครับเดี๋ยวผมลองตั้งรั้วซอยดูตรงนี้ต้องเป็นลูกเบี้ยวนะครับต้องกดให้สุดเลยอย่างเงี้ยครับก็จะแน่นล็อกให้ดีนะครับตรงนี้เลื่อนได้นะครับ นี่ก็เป็นการซอยนะครับซอย45องศานะครับ นี่ก็45นี่ก็45อะไรทำนองนี้นะครับตรงนี้เนี่ย เขาจะมีตัว extension เลื่อนออกมาตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับ สามารถเลื่อนได้คลายล็อกได้นะครับแล้วเขาก็เลื่อนออกมาได้ ถ้าอยากล็อกให้อยู่กับที่ก็หมุนตัวนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับโดยประมาณนะครับ เนี่ยครับก็อยู่ประมาณ70เซนนะครับ นี่ซอย70เซนได้สบายๆนะครับหรือว่าครึ่งไม้อัดทางยาวนะครับเมตร20เนี่ยก็ได้เลย60เซน61เซนนะครับซอยทางยาว อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันของเลื่อยวงเดือน ตัวนี้จะเป็นระบบแปลงถ่านนะครับข้อเสียคือจะเป็นระบบทั่วไปสำหรับแปลงถ่านคือจะดังนะครับพวกนี้ดังแน่นอนนะครับเสียงดังตัวนี้จะไม่มีเบรกนะครับจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับก็จบฟังก์ชันสำหรับเลื่อยนะครับทีนี้มันก็จะมีตัวนี้นะครับ เขาจะให้ตัวสำหรับติดตั้งเราเตอร์หรือว่า trimmer มาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำงานยังไงหรือว่าเราติดตั้งยังไงได้บ้างนะครับ สำหรับตัว อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัวนี้เขาจะมีเราเตอร์มาให้ตัวนี้ก็เป็น 2 in 1 นะครับ Table Saw and Router หรือว่า Trimmer นะครับตัวนี้เขาจะให้เพจตัวนี้มาด้วยเพจตัวนี้พร้อมน็อต4ตัวนะครับตรงนี้นะครับเขาจะร้อยน็อตได้นะครับคือตำแหน่งรูตรงนี้4รูนะฮะ แล้วเราก็เอา trimmer หรือว่าเราเตอร์เนี่ยฝากเข้าไปบนเพจนี้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอา trimmer ของ Jemar นะครับตัวนี้ ฝากเพจไว้กับตัว เพจดำๆของเขานะครับแล้วก็ฝากไปนะครับเดี๋ยวเราเจาะ ร้อยน็อต4ตัวนะครับเข้ากับหน้าเพจตรงนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็มาใส่เพจ ถ้า trimmer ก็ถ้าเป็นเราเตอร์ก็ทำแบบนี้แหละครับผมนี่ใช้ไร้สาย Jemar นะครับ เวลาถึงชนก็จะมี torque ช่วยเลย นะครับ ครับเขาอันนี้เพจดำที่เขาให้มาเราก็ฝากเข้ากับตัวเขาเลยนะครับ เอาละครับ อันนี้เป็นเพจเขาให้มา ครับเดี๋ยวเราก็ใส่ชุดหัวกะโหลกลงไปนะครับ ตัวนี้ก็มีสล็อตนะครับเข้าออกได้ เขาจะให้น็อตมานะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ดอกกัดโค้งกันดูนะครับมีปลายลูกปืนด้วยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราล็อกเลยนะครับ ถ้าเราใช้รั้วเราก็เลื่อนเข้ามานะครับให้ดอกอยู่ข้างในนะครับ เสร็จแล้วอันนี้เราตั้งระยะนะครับ ให้รู้ว่าชนขอบลูกปืนพอดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ ล็อกตรงนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องเอียงนะครับเพราะว่าเลื่อยกับเราเตอร์ไม่เหมือนกันเราเตอร์กินรอบตัว รั้วเอียงได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเลื่อยรั้วต้องตรงกับขนานกับใบเลื่อยนะครับ ทีนี้ข้อดีของรั้วตัวนี้ก็คือเราสามารถ เลื่อนเข้ามาให้ใกล้ดอกนะครับ ไม้ก็จะได้ไม่ห่างมากนะครับอย่างเงี้ยครับ เลื่อนมาใกล้ๆเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตัวสวิตช์มาทางดอกเราเตอร์นะครับแล้วเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปในช่องของเขานะครับอันนี้เมื่อกี้เราใช้เลื่อยใช่ไหมอันนี้เราใช้เราเตอร์หรือว่า trimmer นะครับเราก็เสียบตัวนี้เป็นปลั๊กกลมนะครับใช้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้เราใช้เลื่อยวงเดือนเดี๋ยวเราใช้ trimmer หรือเราเตอร์แล้วก็พลิกมานะครับ แต่เราต้องมาเปิดตัวเครื่องค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ นี้ลองเปิดดูนะครับ นะครับ แล้วปิดก็ง่ายได้ไงครับปิดอย่างนี้ได้เลย หรือถ้าท่านจะ safety นะครับอย่างที่บอก safety ข้าง safety บนเนี่ยฮะกันไม้ตีขึ้นมาเนี่ยฮะ แล้วเราก็ล็อกนะครับ ครับทีนี้ถ้าเราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นพร้อมกันกับเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติ Jemar ตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็ถอดเครื่องของเขาเลยนะครับปลั๊กของเขา เอามาเลี้ยงตัวนี้นะครับนี่ฮะ เห็นไหมจะง่ายแล้วเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะครับสำหรับ Jemar ถ้าท่านมีอุปกรณ์ Jemar ข้อดีคือมันจะเป็นเรื่องเดียวกันได้หมดเลยนะครับ เราก็เปิดสวิตช์มาที่อัตโนมัติเบอร์2นะครับพอเราเปิดเครื่องนะครับ นะฮะแล้วก็จะดูดแล้ว ครับของเขาก็จะมีหัวของเขาให้เลยนะครับเรามาเสียบเข้ากับ Jemar ได้เลยนะครับพอดีกันเป๊ะเลยนะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับนี้ฝุ่นที่อยู่ในนี้เดี๋ยวเราดูนะครับผมจะลอง คราวนี้เรามากัดกันใหม่กินกันใหม่นะครับ นะครับ นะฮะ ลองดู ใส่เข้าไปเลยนะครับ นะฮะ ครับ นะครับ เครื่องดูดฝุ่นก็จะหน่วงตามไปด้วยนะครับในนี้ฮะก็จะไม่มี อยู่ในห้องเลยอย่างเงี้ยฮะอันนี้ฝุ่นเก่าเขานิดนึงนะครับเนี่ยฮะ ฝุ่นก็จะดูดเพราะว่าข้อดีคือมันมีกระโหลกหัวกะโหลกเนี้ยดักฝุ่นได้ดีนะครับฝุ่นจะไม่หนีไปไหนจะไม่ลอสไปไหนนะครับแต่ถ้าหัวกะโหลกที่ไม่ดีคือมีอากาศให้ทางอื่นเข้าเนี่ยมันก็จะไม่ไปดูดขี้ฝุ่นที่หัวเราเตอร์มันก็จะไปดูดเอาลมจากที่อื่นเนี่ยเข้ามามันก็ทำให้ฝุ่นที่ดูดประสิทธิภาพน้อยนะครับ ครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวโต๊ะเลื่อย 2 in 1 ซึ่งเป็นเลื่อยก็ได้หรือว่าเป็นเราเตอร์หรือว่า trimmer ก็ได้คิดว่าสำหรับชาว DIY น่าจะชอบเลยนะครับราคาตอนนี้เปิดอยู่ที่ 11,400 รวมส่งนะครับคิดว่าเป็นราคาที่น่าใช้มากน่าจับต้องมากได้ราคานี้ให้อุปกรณ์ขนาดนี้นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับติดตามเราได้ที่ thaicarpenter.com นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม